เป็นวัดที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ หรือว่าสมเด็จย่านะครับ ทรงพระราชทานเงินซื้อที่ดินแห่งนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้สบายดีเมืองเลย จะพาทุกท่านแวะไปชมวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ชื่อว่า วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองครับ เข้ามาทางเดียวกันกับทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือ เลี้ยวซ้ายก่อนถึงวรัญญารีสอร์ทครับไปอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงวัดครับ วัดนี้มีชื่อเดิมว่าวัดพระกริ่งปวเรศ เป็นวัดที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ หรือว่าสมเด็จย่านะครับ ทรงพระราชทานเงินซื้อที่ดินแห่งนี้นะครับ ไว้สร้างวัดนี้ครับ สำหรับวัดนี้ก็มีเสน่ห์มีความโดดเด่นก็คือว่าตัววิหารนะครับที่สร้างจากไม้สักทั้งหลังเลยนะครับประกอบกับงานประติมากรรม งานแกะสลักไม้ที่มีความวิจิตรงดงามนะครับในทุกส่วนของวิหารเลยทีเดียวครับสร้างความประทับใจนะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่า ผู้คนที่ขึ้นไปสักการะเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ รอบๆวัดก็สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวครับ สามารถที่จะ เก็บภาพประทับใจนะครับ ไว้เป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาเที่ยวชมวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองแห่งนี้ครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวนะครับ เข้ามาจังหวัดเลยนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าไม่ควรที่จะพลาดนะครับ ที่จะมา เที่ยวชมความงามของวัดแห่งนี้นะครับ ก็การเดินทางก็สะดวกสบายครับ สามารถที่จะเอารถเข้ามาถึงตัววัดได้เลยครับ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่า นอกจาก ที่จะได้ชมความงามนะครับของ วัดแห่งนี้แล้วก็ยัง ได้หลักธรรมคำสอนกลับไปนำพร้อมนะครับ เพราะว่าทางวัดเพิ่นก็จะมี พุทธธรรมคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นธรรมคำสอนทั้งภาพวาดที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นคำบรรยายนะครับ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ให้กับผู้ที่มา เที่ยวชมวัดแห่งนี้นะครับ ได้นำหลักธรรมคำสอนกลับไปครับ ครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อที่จะให้ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ